เรียนท่านประธานที่เคารพผมอเอกกันต์พงษ์ ประยูรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตมีนบุรีสะพานสูงนะครับวันนี้ขอร่วมอภิปราย เรื่องยกเลิกคำสั่งคสช.นะครับ ที่ 14/2559 นะครับ คำว่าคสช.นะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า National Council for Peace and Order ย่อว่า NCPO วันนี้อเอกขอใช้ตัว NCPO เป็นโมเดลอภิปรายครับ เริ่มที่ N ตัวแรกครับ N ตัวแรกคือ no more แปลว่าพอกันที พอกันทีกับเรื่องของคำสั่งทับ 14 2559 เพราะอะไรครับ เพราะคำสั่งนี้เอามาทับปี 53 หลังจากที่ปี 57 มีการทำรัฐประหารปี 59 ออกเป็นพรบฉบับนี้ขึ้นมาให้กอรมนหรือพูดง่ายๆก็คือพี่น้องทหารเนี่ยครับเข้ามาดูแลนะครับจากเดิมที่เราเคยมีสภาที่ปรึกษา กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นคณะที่ปรึกษาซึ่งคณะที่ปรึกษามาจากไหนครับก็มาจากพี่น้องที่เป็นกอรมนกว่า 45 ท่านที่เห็นชอบและที่เหลือก็มาจากใครครับก็มาจากหนึ่งเลยอาจจะเป็นผู้ว่าแนะนำมาสัก10 คนนะครับกลายเป็นว่าเดิมทีจากสภาที่ปรึกษาที่เราเคยมีโต๊ะอิหม่ามท่านเจ้าอาวาสท่านผู้แทนจากสตรีจากเด็กเล็กนะครับหรือจากสมาคมสมาพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะมาจากเขาเรียกว่าเป็นไงครับมาจากประชาชนเอาง่ายดีกว่าครับกลายเป็นว่าตัดออกไปหมด เหลือทหาร นี่คือสิ่งที่โอเอเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับนั้นคำแรกครับชัดเจนครับ N no more เอาออกไปได้แล้วนะครับเรื่องของคำสั่งนี้ต่อมาครับ ตัวที่2ตัว C ครับ C คือคำว่า council นะครับคำว่า council แปลว่าสภาครับ คำว่าสภาก็คือเราอยากที่จะเอาสภาปี 53 ที่ประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชนกลับมาทำอะไรครับกลับมาทำ3สครับกลับมาทำให้สภานั้นสง่างาม สร้างความสงบและสวยงามกับพื้นที่ภาคใต้ของเราเห็นไหมครับ3สทีนี้ทำยังไงครับเรื่องนี้ง่ายมากๆครับเพราะเราต้องการที่จะให้พี่น้องคนที่มีความเกี่ยวข้อง กับภาคใต้ของเราจชต.ครับจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่แค่3จังหวัดนะครับตอนนี้รวมไปอีก2ครับก็คือ2สครับก็คือสงขลาแล้วก็สตูลนะครับอยากที่จะรวมเป็นภาพรวมใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการที่เราจะมารวมตัวในวันนี้ทำให้กับพี่น้องไม่ใช่แค่ชาวใต้ครับทั้งประเทศที่กำลังโดนรบกวนหรือโดนใช้กฎหมายที่ไม่ถูกต้องอยู่จากคำสั่งของคสช. NCPO นะครับนั้นตัว C Council ครับสภาคงจะต้องมาจากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงได้แล้ว ต่อมาครับ ตัว P P ที่นี้หมายถึงอะไรครับ P ที่นี้โอเอขอใช้คำว่าง่ายสุดครับ people ครับ people แปลว่าประชา ชนคนทั่วไปครับพี่น้องเราเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะนำคำว่า prosperity หรือนำคำว่าเจริญรุ่งเรืองครับพอกันทีกับคำว่า security เราตอนนี้ประเทศเราครับก็ถือว่าสงบกันแล้วนะครับนั้นเราขาดคำว่าอะไรบ้างสภาจะมาช่วยอะไรครับสภาจะมาช่วยด้านเศรษฐกิจครับ สภาจะมาช่วยด้านการปกครองครับสภาจะมาช่วยด้านการสังคมครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สอบต.ต้องทำร่วมกับเราคือด้านจิตวิทยาเห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้ครับถ้าแค่เอาหน่วยงานเดียวหรือกอรมนมาอย่างเดียวคงจะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ได้อเอ็ดครับส่วนหนึ่งครับเป็นลูกหลานคุณพ่อคุณแม่เป็นคนใต้นะครับขออนุญาตพูดแทนชาวใต้ด้วยในวันนี้นะครับนี่คือตัว P P คืออะไรครับ P คือเราอยากได้อะไรบ้างครับเศรษฐกิจครับถ้าท่านไปดูครับคนใต้พี่น้องใต้ชอบอะไรครับเกษตรครับการท่องเที่ยวครับถูกไหมครับเรื่องของตลาดชายแดนครับท่านครับไปดูสงขลาครับสะเดาถูกไหมครับหรือจะเป็นตลาดที่เราเรียกว่าอะไรครับอ่ะลงไปที่ยะลาครับเบตงสุไหโกลกนะครับทุกตลาดครับนำพาเงินมหาศาลครับเฉพาะที่สงขลาประเทศเดียวครับหรือโทษทีครับจังหวัดเดียวเนี่ยครับนำรายได้เข้ากับประเทศของเรานะครับมหาศาลครับนับเป็นแสนล้านนะครับ 2.3 แสนล้านครับสงขลาจังหวัดเดียวมีนักท่องเที่ยวกว่า8ล้านคนต่อปีครับท่านครับ แล้วถ้าเกิดไปดูที่อื่นครับถ้าไปดู3ชายแดนภาคใต้ครับถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นที่เบตงนะครับหรือสุไหโกลกครับมีนักท่องเที่ยวนะครับกว่า1,500,000รายนำเงินเข้าประเทศเป็นหมื่นล้านครับสิ่งเหล่านี้ ถามว่าถ้าเอาคนที่เป็นพี่น้องชาวทหารนะครับหรือกอรมนเข้ามาเนี่ยถามว่ามีความสามารถไหมมีครับแต่มันไม่ถูกจุดนะครับไม่ใช่ right man to the right job ครับไม่ได้เอาคนที่เก่งมาทำหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตัว people ตัวนี้ครับออยเห็นว่าชัดเจนมากๆครับเราจะทำยังไงก็ได้ครับให้คนที่ถูกส่วนถูกที่มาบริหารประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เอกอยากจะเห็นมากที่สุดครับเพราะภาคใต้ครับมี soft power มากมายครับ มีอันนึงครับ trail run ครับวิ่งที่ ภาคใต้ของเราครับก็คือที่ตลาดเบตงครับเป็นการวิ่งออกกำลังกายครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดมากเลยเห็นไหมครับว่าเรายังขาดมากและภาคใต้ครับพี่น้องที่เบตงนะครับหรือยะลาหรือนราธิวาสนะครับต่อปีท่านครับต่อปีเนี่ยรายได้เขานะครับโทษทีครับต่อเดือนดีกว่านะครับรายได้เขาเนี่ยประมาณ 18,000 ต่อครัวเรือนครับซึ่งทั้งประเทศครับต่อครัวเรือนเนี่ย 28,000 ครับท่านครับแสดงว่าอะไรเกิดขึ้นครับแสดงว่าเรื่องของความเป็นอยู่ครับ cost of living นะครับหรือค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยครับยังคงไม่ เขาเรียกว่ายังไม่พอเพียงเลยครับยังไม่พร้อม มันยังน้อยเกินไปนั้นเราควรที่จะให้พี่น้องที่เป็นคนใต้มาดูแลกันเองดีกว่าไหมครับดีกว่าจะให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเข้ามาดูแลแทนพวกเขาครับ นี่เลยครับคือตัว P และตัวสุดท้ายครับ N C P O สุดท้ายคือตัว O ครับอเอกขอใช้คำว่า Organize Organize แปลว่าการจัดการหรือการจัดระบบครับ เราให้สภาที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามาดูแล3งอเถอะครับ ก็คืองบประมาณท่านทราบใช่ไหมครับสอบต.มีงบประมาณต่อปี 1,500 ล้านบาท ใช้ในการจ้างคนประมาณเกือบ200 ล้าน มีงบค่าใช้จ่าย300 กว่าล้าน มีงบค่าอุดหนุน400 กว่าล้านเกือบ500 ล้าน 1,500 กว่าล้าน ทำไมไม่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาดูแลครับทำไมต้องให้แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้ามาดูแลครับนี่แหละครับคือการจัดการที่ยังไม่มีระบบ1งบ2งาน3จะสร้างเงินมหาศาลให้กับพี่น้องครับภาคใต้ทั้งจังหวัดครับทั้งภูมิภาคสร้างรายได้ให้กับประเทศ GDP 1.3 ล้านล้านนะครับนี่คือเหตุผลครับที่เราต้องดูแลประเทศของพวกเรานะครับ นั้น สิ่งที่เราอยากเห็นครับไม่อยากที่จะเห็นระบบที่จนแล้วแจก ถูกไหมครับหรือเจ็บต้องไปรักษา หรือโง่แล้วค่อยไปปกครองและสุดท้ายครับเก็บภาษีเขายังไปแอบอ้างบุญคุณว่าภาษีนี้เป็นของฉันไม่ใช่นะครับระบบนี้ควรเลิก และสุดท้ายนี้ครับ สิ่งที่เราอยากเห็นครับอยากจะเห็นประเทศของเรามีคสช.ซึ่งคสช.คืออะไรครับคืนสิทธิ์ ให้กับประชาชนสักทีเพื่อประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมขอบพระคุณครับ respect